กำลังจะไปทำกิจกรรมกัน นี่
เอาเมยใช่ไหม น่าพิชาไปไหนวะ เดินอยู่แถวนี้
ไม่ใช่เดินไปห้องเหรอสามชั้นอะ เมื่อกี้เห็นเดินไปอะ
กำลังจะ ไปทำกิจกรรมปลูกตะไคร้ปลูก อาคาปลูก ใบกะเพรา ด้านหลังโน่น ก็ยังไม่รู้ว่าปลูกอะไรบ้าง เนาะ ก็เป็นวันดีครับ ทำกิจกรรม วันนี้วันที่ 8 มิถุนายน 2564 ทุกคนกำลังเดินทาง ไปทำกิจกรรม นี่อาจารย์สอน ช่างแอร์เก่งมาก
แรง
เดินมาทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้
ต้นไม้ต้องไปเอาตรงไหน
เดี๋ยวเขาคงเอาไปนู่นแหละ ก็ ตะกี้ทำพิธีถวายพระพร ในหลวงเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ เราก็กำลังจะเดินไป ปลูก ต้นไม้ ยังไม่รู้ว่าปลูกอะไรบ้าง นี่นะ หัวหน้าปีชาเดินเร็ว
แม่ผมมาจากที่เดี๋ยว
เหรอ อ๋อ นี่เดินผ่านหน้าบ้านเรานะครับนี่
หมูเดี๋ยวกูรอเต้าอ้วนก่อน เต้าอ้วนมา ถ่ายวิดีโอนั่นน่ะ
กำลังจะมาปลูกแต่ฝนไม่ตก นี่ปลูกตะไคร้ปลูกตะไคร้ มาเลยมาเลยตะไคร้มา มาตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
ขายขายขาย
ตะไคร้ตะไคร้นี่
ขายขาย
นะปลูกตะไคร้ นี่ปลูกตะไคร้นี่ปลูกตะไคร้ ปลูกตรงไหนก็เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง โอ้ยฝนมันไม่ตกมันจะงามไหมนะมันจะขึ้นไหมนะ ตะไคร้ นี่สระ สระเขาขุดไว้นะ จะเลี้ยงปลามั้งนี่ตะไคร้ ปุ๊บ โอเคครับแค่นี้ก่อน
อ้าว ต้องยังไงก่อนเข้าแถวป่ะเนี่ย หรือยังไง